ครับสวัสดีครับพบกับผมคือเก่านะครับไร่สวน TP ฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับกับมื้อนี้นะครับเขามาดำหน้านะครับพี่น้อง ดำหน้าเป็นหน้าเขาอินทรีย์นะครับ ที่เขา ทดลองเห็ดปีแรกนะครับ ครับ นี่ครับบริเวณที่เขาสิดำหน้านะครับ จะทดลองดำหน้าอินทรีย์นะครับ อันนี้เขาวานไอ้ ปุ๋ย ขี้งัวหมักนะครับ หมักใส่แกบดำแกบดิบนะครับ ไอ้เป็นสูตรปุ๋ยหมักที่เขาเห็ด นะครับ วานไปแล้วทั้งหมดสามกระสอบนะครับ เขาที่เขาใส่นะครับ จะเป็นเขาไอ้พันหอมทุ่งเด้อพี่น้องครับนี่ เขาพันหอมทุ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบื้องก้าก้ายี่สิบเอ็ดมือนะครับ นี่ครับ ต้นกล้ายี่สิบเอ็ดมือนะครับ จะใส่กล้ายี่สิบเอ็ดมือในการดำนะครับ แล้วก็จะดำระยะห่างสามสิบห้าเซนนะครับพี่น้อง จะดำเป็นแถวตรงนะครับไม่ได้เป็นใน สาบางแบบบ้านเฮานะครับ บรรยากาศฝนตกนะพี่น้องครับวันนี้ครับ ฝนตกนะครับท้องฟ้าครึ้มนะครับ นาข้าวอินทรีย์นะพี่น้อง มาครับมาดำหน้าซอยกันครับ ครับผู้ใดวายออกจากโรงงานมาแล้ว มานอนวินบ่เมียนนะครับ มาเบิ้งนะครับเวียกนะครับ ไอเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งไอ้เวียกต่อไปหลังจากดำหน้านะครับคุณพี่น้องเห็นว่าครับ กองอยู่ไอ้ ต้นไม้อยู่นะครับ นี่พี่น้อง นะครับ งานต่อไปนะครับ พี่น้องนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ ปลูกมันครับ ครับหลังจากเฮาดำไอ้ หน้าเรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งนะครับนี่ ดำหน้ากีบเดียวนะครับ เดี๋ยวไปยังซี่นะพี่น้องจะเห็นเลย ตะดินแดงยิ่งขึ้นอยู่นะครับ ปกติเฮาดำหน้าเรียบร้อยนะครับเป็นเฮาเลี้ยวไปยังซี่มันสี เขียวนะครับนี่เฮาเลี้ยวไปเห็นตะแดงเห็นตะดินนะครับ พี่น้องเบิ้ง แท็กซี่รอดแหล่ว่ารอดแหล่ได้พี่น้องนี่ ดำหน้าต้นเดียวนะครับ ใจผมก็ ทางบรอดหมดแล้วครับหลายครับเนี่ย ไอ้ตอนนี้กล้าก็ยังว่าท่านได้เอาทิมนะครับ เพื่อมันตายนะครับ เพื่อนบอกว่าสามมือนะครับ ต้นมันสิตั้งตัวได้นะครับ หลังจากสามมือแล้วให้เอาน้ำเขาแล้วพี่น้องนี่ ตอนแรกให้ดำเป็นตมนะครับ ดำเป็นตมแล้วก็ เปียงน้ำออกนะครับ สามมือตั้งตัวได้เอาน้ำเขาเลยนะครับพี่น้องมันสิเอาเขาอย่างไรครับนี่ นอนแตบเสียบเลยครับ นี่ครับดินอาลาด้วยครับ โอ้ยเราพี่น้องดำหน้าต้นเดียววะนะ เป็นแต่ได้กินมาน้อเนี่ย <laughs> เริ่มใจว่าดีแล้วพี่น้องต้น ต้นมันขึ้นก็ขึ้นนะครับ พี่น้องนั่นต้นมันตายก็ตายครับ ถ้ามันบอเคก็จะ ได้เอากาดเท่าที่เหลือนะครับ มาสามนะครับ ปีหน้าเอาไหมครับ ปีหน้าจะว่าดำต้นเดียวพี่น้อง อาจจะดำเป็นสองเป็นสามไปนะครับถามมัน ถามมันบอคือนะครับ นี่เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งผมให้เบิ้งใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้เบิ้งใกล้ๆครับ มันนอนแต๊บแซวเลยครับ นี่พี่น้องมันสิเกิดอยู่บ่ <laughs> นี่ครับ เอาพี่น้องเบิ้งกันครับเขาอินซี่นะครับดำนากล้าต้นเดียวนะครับ มันสิได้กินวะนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ้งนะครับ ให้หน้าให้นี่นะครับดำหน้าต้นเดียวเราการสิแตกกอดีวะนะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ